ต่อไปเป็นการจุลพน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะ นะ เอวังเจตปุตโตพระมนัง โอเจตวาปาทยัตตัทธา ยะ ตัสสะทะ มัทุโน ตัมพยัญเจวะปะกมิสัตถินจาทัตวามัก เค นะ ทะเปทวาทัก พินะหัตถังอุคิปิตวา นะ มหาตัสสะวะสะโนกา สังอา อิขันโต อา ง เอวังเจตปุตโตอันวะ อันวา วนพเนจรเจตบุตร มาลึกคุทะพรานไพรใจนี่อวดเก่งกักขะกล้าแข็งกำแหง เอา ขัดห้างนอนในพนัสลาวอารัญญิกยประเทศอันบรมรัญญาเจตราชดำรัสสั่งตั้งไว้ให้ตรวจตะเวน ระวังด่านประตูดงแดน ภัย นะ ตัตวาเมื่อได้สดับ สารพุทธาชาราชูชก ทาชีชาติไม่รู้กลที่ตาแก่แสนฉลาดด้วยเล่ลิ้นหลักแหลมในเชิงลวงนะ บอกว่าเป็นพระราชทูตหลวงลือช่าง นำซึ่งสุภลักษณะสาราราชสารแห่งพระ ผู้ผ่านพิภพสีพี นะ ให้ออกมาเชื้อเชิญพญาศรีบรมพิตรที่พงที่พากรนะ เข้าสู่พระนครกรุงไกลเจตบุตรก็สิ้นสงสัยไม่เคลือบ แคลงนะ สำคัญคเนแจ้งว่าจริงดังวาจาง พระมานังโพเชตวาจึงยังให้พรามให้ภัตกิจ มัทุระมังสา ยังต่างต่างกายาโพดหอ กำลังแรง ป่าไทย ยัง หาเรนโตพรามณวัตนัง อาสทันจะสมันชะตังจัมมวาสีชมาสติ ชาตเวทังนมัตติ ติ นะ มหาพรามเมดูกระมหาพรามพุทธาเท่าผู้ถือสาร เอสมะเอโสปปะโตอันว่าเขาพระหิมพระ นะ ภูมิพนัตบันพดพิสัยสูงสะโม เมกเซโลมะเซลมโย เทียมยอมศิลาลายแล อดิเลกอาราม ลุง เหล่ากับปลายรัตนมณีนพแก้วแก้มเกิดกับก้อนผา บางก็เหลือเหลืองเหลื องบุตรบาโมราจรันจลูน ล่วงเป็นสีลุงพุ่งพ้นเพียงอัมพรพื้นนภา โสชูจโกอันนี้ การจุลพล เนื้อหาสาระของการจุลพลนั้นทำนอง ก็ ว่าธรรมวัตรไกลๆหรือว่าพื้นๆสร้างความเพลิดเพลินให้ผู้ฟัง แต่เนื้อหาสาระจริงๆของการมหาผลนั้น ก็ไม่มีอะไรมากนัก มหาพล มหาหมายถึง ใหญ่ พล คือสรุปรวมแล้วว่ามหาพลหมายถึง ป่าน้อย ป่าน้อยคือ ชูชกเดินทางก็ชมป่าชมเขา ชม หนทางในระหว่างเดินทาง อันนี้ก็เป็นเนื้อหาของการมหาพล เพราะที่จริงก็ไม่จำเป็นจะต้องมาพรรณนาอะไรให้มากในเรื่องราวของการมหาพลเพราะว่า หลังจาก เจตบุตรให้หนทางแล้วชูชกก็ชมป่าชมเขา จนกระทั่ง เกือบจะถึงคีรีวงกตอันนี้ก็จะส่งท้ายการมหาพล สักนิดหน่อย ยังอัตถังอันว่าอัตอันใดยังไม่ได้แจ้งปรากฏจุนิยปาเทในจุนในในจุนิยบทปัจฉาภาคภายหลังตังอัตถังอันว่าสมเด็จพระบรมนาถศาสดา จารย์เมื่อเจอโปรดประทานอัตนั้นให้แจ้งชัดจึงตรัสว่า ภิกขเวดูกระสง ผู้กลัวภายในวัฏสงสารพระมนพัน ธุอันว่าพระ ท้าวผู้เป็นเผ่าพระราชวาส โคที่ชงวิสัยสุตวาเมื่อสดับสุนทรคดี สิ้นแต่สุด อันนายพระเน จระจิตแต่บุตรบอกแจ้งจำถนัดในพระนัดวิธีเถื่อน ทุเลศ อุคัง ทาคจิตโตเท้าทาริเชตเกิดชื่นบานบันเทิงใจ ยกยามละว่าขึ้นใส่ไหลสะพัก แรงละลา ละลัง ปะทักขินางกตวาเท้าก็ปะธรรมปะทักสินสินตติยวานเวียนรอบชอบ ที่อัจจุโตอันว่าพระอัจจุตะเลสีผู้สร้างพจน์ยัตถะมาเท เส สำเร็จ อิริยาบถ บำเพ็ญผลเพิ่มพระนวดในประเทศ ที่ได้ นะ ปากกา มิเท้า กบายพักเฉพาะไป ต่างประเทศสัง สู่ประเทศที่นั้น และ นั้น จุลวรรณนานิธิตา ประดับด้วยพระคาถาสามสิบห้าพระคาถา